สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวยโส Channel นะคะ กับสาวยโสแฟนเพจ วันนี้วันอาทิตย์ มาทำกับข้าวกัน มื้อนี้สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เพราะว่า บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นแบบอาหารหลักของบ้านเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เป็นประจำเลย อันนี้ต้มน้ำซุป ค้างน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวรอมันเดือดกันนะคะ ค่อยใส่เครื่อง เริ่มเดือดแน่จักหน้อยแล้ว เดือดแล้วเราก็ใส่ เครื่องปรุง เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ น้ำมันจะได้นัวๆเนาะ ไว้ ใส่รากผักชี รากผักชีสองราก เกลือ ใส่คนอร์ไปหนึ่งก้อน เพื่อความนัว อันเนี้ย เป็นน้ำปรุงก๋วยเตี๋ยว แบบน้ำมันสีนัวเลย ใส่ เก็บไว้ใส่งวดหน้าเนาะ อันนี้ก็เข้มข้นมาแห้งแล้ว พักไว้ ใส่ได้หลายรอบนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำหม้อใหญ่ แล้วก็ โอ้ รอให้มันเดือดจักหน่อย จั่งใส่กระดูก ใส่โครงไก่ลงไป ใส่มะระ มะระลงไป ใส่ไก่ได้ปะ ใส่โครงไก่ สักสองโครง ลืมซื้อเห็ดหอมมา เดี๋ยวปิดฝาเลย ไว้ให้ไก่เปื่อยก่อนนะคะ กระทะนี่กะ ต่อด้วยกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมนี่เราปั่นมาเรียบร้อย ซื้อมา 20 บาท ปั่นเบิดเลย เจียวจั่งใดจั่งสิเบิด ติดเครื่องปั่น เสียดาย เวลาไปเจียวแล้วมันหอม หอม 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 บ่เบิดดอก เสียดายอยู่ ลองขูดเบิ่งก่อน เอาให้เบิด เสียดาย เป็นเงินเป็นทองเบิด เราซื้อมาเราต้องใช้ให้เบิด เจียวให้มันเหลืองๆ ก่อนนะคะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มใส่ได้แล้ว พอมันเหลืองแหน่จักหน่อย บ่ต้องเอาเหลืองหลาย เพราะมันอมน้ำมันแล้วมันสิ พอเหลืองหลายมันสิไหม้ ก็สิใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไป จั่งนัวๆ นิดนึง
นี่พอเหลืองแค่นี้เราก็ปิดแก๊สได้แล้วนะคะ พอแล้วน้ำมันมันก็ มันมีความร้อนอยู่ มันก็สิอมไปนี่ มันก็สิเหลืองงามพอดี ให้เรากิน เสร็จแล้วกระเทียมเจียวเรา โอ้ย <coughs> เริ่ม <coughs> ซื้อพริกป่น ลืมซื้อพริกป่นพี่น้องเอ้ย ต้องมา <coughs> เฮ้ย <coughs> อันนี้เครื่องก๋วยเตี๋ยวเราเตรียมเสร็จแล้ว ต้นหอมผักชี ตั้งฉ่าย เอ้ย ตั้งโอ อันนี้ตั้งฉ่าย กระเทียมเจียว พริกไทย น้ำส้ม น้ำปลา พริกป่น น้ำตาล เดี๋ยวลวกเส้นกันเลย ต้มน้ำลวกเส้นลวกผักกันนะคะ นี่เราลวกเส้นลวกผักใส่ในนี้เลยนะคะ ใส่รวมกันเลย รอให้น้ำเดือด เราก็เอานี่ตักขึ้นมาเลย ใส่ถ้วยได้เลย รอให้เดือดก่อนนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ลวกใส่ถ้วยเลยจ้ะ ลวกใส่ถ้วยเลย นี่ ก็ต้องใส่กระบวยลวกเส้น ใส่นี่อย่างง่ายเลยจ้ะ นี่ ปิดแก๊สได้เลย ปรุงเครื่องนะคะ ใส่กระเทียมเจียว ตั้งฉ่าย ใส่ตั้งฉ่าย ต้นหอมผักชี ตั้งโอ พริกไทย เดี๋ยวพวกน้ำตาลน้ำส้มเนี่ยให้คนกินเขามาปรุงเอานะคะ แล้วทีนี้ใส่เนื้อไก่ แล้วสิใส่มะระ มะระหั่นใส่เข้าไป ใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นสี่ลูก เนื้อไก่อยู่ใส ตักใส่เลยจ้า อันนี้เนื้อไก่ เสร็จแล้ว นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่เรา น่ากินไหมคะ ลูกชิ้นทั้งไก่ทั้งมะระ โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ